คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เป็นชุดสรุปนะครับของสองตัวล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สูตรใหม่นะครับ งวดก่อนหลุดไปนะครับ ตัวสรุปของสองตัวล่าง สูตรนี้สูตรใหม่นะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้วหกงวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่ ใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัว ก็จะได้ห้าเลขนะครับนำมาวินกันนะครับ แล้วก็นำทั้งห้าเลขนะครับ มาทำเป็นการเบิ้ลด้วยนะครับ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ หาวันที่หนึ่งธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ เป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งออก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง เลขท้าย สองตัว สาม แปด สองบวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน สองบวกสองได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ใช้เลขหกไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า ก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับ หกเจ็ดเก้าหนึ่งห้า นำมาวินกันนะครับ เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้ชุดนี้ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ต่อไปก็เลขห้านะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า หกเจ็ดหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า ใช้ห้าเลขนี้นะครับทำเลขเบิ้ลด้วยนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ไปดูผลกันนะครับหนึ่งธันวา รางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สูตรที่เราหานะครับคือสองตัวล่างนะครับหกหนึ่งหนึ่งหก อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ถูกนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ เรามาหางวดนี้สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สองมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สองบวกสอง บวกเก้าบวกเก้า สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลขสอง นำสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง ก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัว เรียงจากน้อยไปมากก็จะเริ่มจากเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ห้า เจ็ดนะครับ ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับห้าเลขที่ได้มาหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ตัดไปได้นะครับแต่เบิ้ลก็มาบ่อยนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมก็คือสองสาม อยู่ตรงนี้นะครับ งวดนี้เข้าตรงๆนะครับสองสามแต่เป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆ มาหางวดต่อไปกันนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมา ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม ใช้หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก หน่วยบนบวกหน่วยบน เจ็ดบวกเจ็ดบวกเก้าบวกเก้า ได้สามสิบสองนะครับรวมกัน ใช่ไหมครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าก็สามสิบสอง ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขสองนำสองบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง ก็ตัวเลขชุดเดิมนะครับกับงวดก่อนนะครับ นำทั้งห้าเลขมาวินกันนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด กันเบิ้ลนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ผลวันที่หนึ่งกุมภานะครับรางวัลที่หนึ่งออกห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะ ถูกนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ ทั้งหมดหกงวดนะครับที่เข้ามาสูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่ หาสองตัวล่างนะครับงวดแรกสามแปด มีสามมีแปดนะครับก็เข้ามาทั้งสองหลัก งวดที่สองนะครับหกหนึ่งนะครับสองตัวล่าง นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำให้ดูนะครับ งวดต่อมา สองหนึ่ง มีสองมีหนึ่ง ห้าหนึ่ง สอง สาม แล้วก็งวดล่าสุดที่เข้ามานะครับห้าหนึ่งกลับมาอีกแล้วนะครับ ถ้าดูจากสถิตินะครับ สี่งวดล่าสุดนะครับตัวเลขก็จะอยู่ใน ชุดนี้นะครับสอง สาม ห้า เจ็ด หนึ่งวนเวียนกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับห้าเลข มาหาของจริงกันดีกว่านะครับ หาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง ห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน เจ็ดบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สิบสี่ใช้เฉพาะเลขสี่ นำสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามนะครับก็ใช้เลขสามหลักหน่วย ก็จะเป็นสี่ ห้า เจ็ด เก้า สาม เรียงให้สวยงามนะครับก็เริ่มจากเลขสามนะครับมาวินกันนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ทำเลขเบิ้ลด้วยนะครับห้าเลขนี้นะครับ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สิบหกกุมภานะครับสองตัวล่างนะครับก็จะได้ชุดนี้นะครับไปลุ้นกันนะครับ ถ้าอย่างเยอะเกินไปนะครับก็ใช้เลขเด่นนะครับเลขดับมาช่วยตัดให้เหลือน้อยชุดลงได้นะครับ สรุปผลนะครับ เลขสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ กันเบิ้ลนะครับ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ